ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะ ตอนนี้ก็กลับกันมาอีกครั้งกับเกม Minecraft นะครับ ก็หายกันไปนานเลยนะครับ ก็เพิ่งจะปิดเทอมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมเนี่ยจะรอดไปได้อีกคืนไหมนะสำหรับ Minecraft Hardcore The Dweller นะครับ กลับเข้ามาในเกมอีกครั้งครับหลังจากหายไปนาน ซึ่งเนื่องจากคลิปที่แล้วนะที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการขยายบ้านออกไปบริเวณแม่น้ำนะครับ เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้ทำการตกปลาได้นะครับ เพื่อที่จะมาเป็นอาหารนั่นเองนะครับ อ่าและอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือคลิปนี้เนี่ยผมลืมเปิดไมค์นะครับ ก็เลยอาจจะแบบว่าทั้งคลิปเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงผมนะผมก็เลยจะมาพากย์เสียงเอานะครับ ตัดภาพมานะครับผมเลือกที่จะเจาะข้างบ้านออกไปเพื่อที่จะทำทางไปที่แม่น้ำครับ โดยผมเนี่ยเลือกที่จะใช้เป็นบล็อกหินในการทำนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยมี Dweller ตัวหนึ่งนะครับที่เวลามันหายไปเนี่ยมันจะฟ้าผ่าครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าผมเนี่ยทำบ้านเป็นไม้นะครับบ้านผมเนี่ยมอดทั้งหลังแน่นอนครับก็เลยเปลี่ยนเป็นหินนะครับ ซึ่งผมก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นหินทีละนิดนะครับ เนื่องจากว่าหินเราไม่ค่อยมีนะครับ วางบล็อกไปได้สักพักหนึ่งผมก็ตัดสินใจที่จะทุบออกครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเปลืองหินนะครับ ผมเลยเลือกที่จะใช้รั้วไม้มาทำแทนครับ เพื่อที่จะได้มองเห็นข้างนอกได้ง่ายๆครับ ทำไปได้ยังไม่ถึงไหนก็มืดซะแล้วครับ ผมเลยรีบกลับเข้าบ้านเพราะว่าไม่อยากเสี่ยงครับ ผมเลยลงไปขุดหินใต้บ้านนิดหน่อยแล้วก็ขึ้นมา เอ เอฟ เค รอจนเช้าครับ พอเห็นข้างนอกเริ่มสว่างผมก็ออกไปทำบ้านต่อครับ เพื่อที่จะได้เริ่มตกปลาสักทีครับ ใช้เวลาไม่นานพื้นที่ตกปลาผมก็เสร็จแล้ว ผมก็ไปเอาเบ็ดตกปลามามานั่งตกปลาชิวๆริมน้ำครับ เนื่องจากของในตัวใกล้เต็มครับผมก็เลยไปคราฟกล่องมาเพื่อจะมาใส่ของ และผมก็ได้ไปคราฟแคมป์ไฟมาด้วยครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องมาเปลืองถ่านเวลาเผาอาหารนะครับ จากนั้นผมก็ไปนั่งตกปลาต่อชิวๆครับ ตกปลายังได้ไม่ถึงสิบตัวอยู่ดีก็ Blood Moon ขึ้นเฉยเลยครับวันนี้ และแน่นอนครับว่าถึงข้างนอกจะเป็น Blood Moon ผมก็ยังคงตกปลาต่อไปแบบไม่สนโลกครับ ยังไม่ทันได้ทำตัวชิวๆอะไรอยู่ดีก็มีหมอกขึ้นครับแน่นอนครับว่า Dweller มันเกิดจนได้ครับ หาสาเหตุอยู่พักใหญ่ๆครับ สุดท้ายก็เจอจนได้ แล้วก็ให้ทายว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วที่ผมหันไปมองมันแค่แป๊บเดียว บอกตามตรงครับว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมเล่นอยู่ผมใจแทบวายนึกว่าจะตายซะแล้ว แล้วก็ใช่ครับไอ้ตัวนั่นแหละที่เวลามันหายไปฟ้าจะผ่าแล้วทำให้เกิดไฟนะครับ ผมก็เลยต้องออกไปดับไฟนอกบ้านอีกที และหลังจากที่รอดมาได้ผมก็กลับมานั่งตกปลาต่อ ตกปลาไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็ใช่ครับมันกลับมาอีกแล้ว ซึ่งตอนแรกผมกะว่าจะเมินมันไปแหละครับแล้วกลับมานั่งตกปลาต่อ ซึ่งผมก็เมินไปยันเช้าแหละครับ แต่อยู่ดีก็มีหมูที่ไหนไม่รู้มาโวยวายข้างบ้านผม ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันไปโกรธอะไรผมมา มันไม่ยอมไปไหนเลย มันจะฆ่าผมอย่างเดียวเลย สุดท้ายผมก็ตัดสินใจหันไปหาเดวิลเลอร์ครับ มันจะได้วิ่งมาหาผมแล้วก็หายไปสักที ใช้เวลาไม่นานมันก็หายไปจนได้ครับ และผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าไอ้หมูนี่ไปโดนตัวไหนมาวิ่งโคตรเร็วเลยเฮ้ย แต่สุดท้ายผมก็ข้ามไปจนได้ครับ แล้วก็ดรอปหัวมันมาไม่รู้ว่าไปทำอะไร จากนั้นผมก็ไปครับเตียงมาครับจะได้นอนข้ามวันสักที ผมก็กลับไปนั่งตกปลาอยู่ดีๆก็หันไปเห็นหมาแล้วก็เกิดอยากได้ขึ้นมาก็เลยเอากระดูกที่มีไปล่อครับ แต่โชคร้ายหมามันดันไม่รับรักผมซะงั้นแต่ผมหันไปเห็นสเกลก็เลยโดดไปชาร์จมันเอากระดูกอันนึงซะเลย และในที่สุดหมามันก็เชื่องทันทีครับ แล้วผมก็เอามันเข้าบ้านทีเลยกลัวมันจะตาย ส่วนจะให้มันชื่ออะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับเผื่อผมจะสนใจแล้วมาตั้งให้น้อง ซึ่งคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ บาย